ค่ะติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำกันแน่โดยเฉพาะที่อุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่านะคะทางอุบลราชธานีซึ่งเป็นจังหวัดปลายน้ำค่ะคุณผู้ชมคะมีปริมาณน้ำที่หลายขึ้นเพิ่มขึ้นทุกมื้อนะคะ โดยเฉพาะที่อำเภอวารินชำราบตอนนี้ก็เริ่มที่จะล้นตลิ่งกันแล้วฝั่งเมืองอุบลราชธานีก็เริ่มที่จะล้นตลิ่งออกมาแล้วนะคะมื้อนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะ ว่ามื้อนี้เพิ่มขึ้นหลายปานใดนะคะมื้อนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งเรื่องของการรายงานระดับน้ำประจำวันค่ะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งระดับน้ำที่สถานี M7 กันก่อนนะคะ ระดับน้ำค่ะอยู่ที่ 112.71 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ1เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งจากเมื่อวานนี้ค่ะต่ำกว่าปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ-2.12 เมตรนั่นเอง ซึ่งอัตราการไหลก็อยู่ที่ประมาณ 2,724.40 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ ซึ่งก็หากมีการเปรียบเทียบนะคะก็ต่ำกว่าระดับน้ำสูงสุดของปี 2565 อยู่ที่ 3.80 เมตรนั่นเองนะคะ นี่คือข้อมูลของสถานีวัดน้ำที่ M7 นะคะ หรือหลายๆคนอาจจะหูจักกันอยู่ที่ตลาดใหญ่เนาะคุณปิยพงศ์คะตลาดใหญ่จะมีสถานีวัดน้ำอยู่ตรงนี้
ครับ
หลายๆคนก็จะไปเบิ่งนะคะ แต่ละมื้อว่าเอ๊ะน้ำมันเพิ่มขึ้นหลายปานใดตอนนี้เพิ่นก็มีการปักธงสีแดงไว้แล้วนะคะ ส่วนสถานีวัดน้ำนะคะ แม่น้ำโขงอยู่ที่อำเภอโขงเจียมค่ะ ระดับน้ำอยู่ที่ 99.90 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนั่นก็คือเพิ่มขึ้นค่ะ จากเมื่อวานนี้2เซนติเมตร ซึ่งก็ต่ำกว่าปีที่แล้วอยู่ที่8เซนติเมตรนะคะ ซึ่งก็ต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ 3.63 เมตรนั่นเองนะคะ นี่ก็คือข้อมูลนะคะ การรายงานสถานการณ์น้ำนะคะของอุบลราชธานีทั้ง2จุดด้วยกันนะคะเฮาก็จะมีการอัปเดตแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามเป็นประจำทุกมื้อนะคะ